โอ้ยแถวยาวเหยียดเลย โอ้โห
ยาวไปถึงนี่เลย
ไม่เข้าเนี่ย ไปจอดข้างบนเนี่ย เออที่ว่างๆ ครับวันนี้เรา มางานวัดโกกากคืนแรกเนาะนะครับ วันที่3นะครับ งานคืนแรกของงานวัดงานประจำปีวัดโกกากนะครับ วันนี้เรามานั่งเรือไปเนาะนะครับ เดี๋ยวจะพาให้ดูว่าวันแรกของการ มาทำบุญที่วัดโกกากนั้นนะครับ ว่าแถว จะยาวแค่ไหนเนาะ อันนี้เป็น ท่าเรือท่าฉลอมเนาะนะครับท่าเรือ มหาชัยนะครับไม่ใช่ท่าฉลอมท่าเรือ ที่จะไป แถววัดโกกากเนาะนะครับ แล้วก็ท่าฉลอมนะครับ ที่เห็นเป็นแถวๆอยู่นี่เนาะจะเป็น ผู้ที่จะไปทำบุญที่วัดโกกากนะครับ จะเห็นได้ว่าเป็นแถวยาวๆอย่างนี้เนาะนะครับ เพราะว่า นั่งเรือนะครับ เป็นแถวยาวเหยียดเลยเนาะนะครับ คืนนี้คืนแรกด้วยนะครับ แล้วก็คนค่อนข้างที่จะเยอะเนาะ นะครับ คืนแรกของงานวัดโกกากนะครับ จะเห็นได้ว่าดูนะครับ เป็นแถวยาวเหยียดเลยไม่รู้ว่าปลายแถวอยู่ตรงไหนเลยนะครับ นะครับ เดี๋ยวเราไปหาปลายแถวก่อนนะครับ ว่าปลายแถวอยู่ทางไหน ต้นแถว อยู่นู่นเลยนะครับ นู่นนะครับ ตรงหอนาฬิกานู่นนะครับปลาย ต้นแถวเนาะนะครับ ปลายแถวจะอยู่ตรงไหนเนาะครับ นู่น นู่นเลยไปยันตลาดนะครับ นี่คือความศรัทธาของเรา ประชาชนเนาะนะครับ ที่ ตั้งใจไปสร้างบุญสร้างกุศลนะครับ กับ ที่วัดโกกากนะครับ โอ้โห พระเจ้าจอร์จ <laughs> นู่นเลยพี่น้อง นะครับ หางแถวยังไม่เห็นเลยนะครับ เพราะว่าไกลมากเลยครับ นู่นเนี่ยเข้าไปยันตลาดแล้วครับ โอ้โห เนี่ยครับ ดูนะครับ นี่คือความศรัทธาของประชาชน นะครับ ที่ไปร่วมงานประจำปีวัดโกกากคืนแรกนะครับ วันที่3นะครับเนาะนะครับ น่าจะวันที่3ถึงวันที่11นะฮะ หรือเปล่าเนาะนะครับ น่าจะวันที่3วันนี้เป็นวันแรกของงานด้วยนะครับ โอ้โห เจอแล้วครับ เราเจอหางแถวแล้วครับ นะ เนี่ย โอ้โห ยาวเหยียดเลยพี่น้อง เนี่ย เป็นกิโลครับ ตั้งแต่ มาถึง ตั้งแต่หอนาฬิกานู่นเนาะนะครับ ทางจอดเรือนะครับ มาถึง วัดชัยคล้ายนิมิตนะครับ เนี่ยมาถึงหน้าวัดนี้เลยนะครับ โอ้โห เนี่ย นะครับ อ่ะเดี๋ยวเราติดตามชมกันต่อนะครับว่า จะ ขึ้นเรือตอนกี่โมงกันนะครับ <laughs> วันนี้วันหยุดนะครับ วันหยุดยาวของพนักงานหลายๆคนเนาะนะครับ แล้วก็ ความศรัทธาของ คนที่อาศัยอยู่ที่นี่นะครับ ก็เยอะด้วยนะครับ แถวยาวเหยียดเลยประมาณ เกือบ2กิโลเกือบกิโลได้ประมาณ กลางแถวเนาะนะครับ แล้วก็ นี่แหละครับ คือ ก็ระเบียบดีนะครับ มีระเบียบดีนะครับ กับการที่แบบว่าไม่ต้องแซงคิวกันนะอะไรอย่างเงี้ยเนาะนะครับ เข้าแถวนะครับ แล้วก็เป็นแถวยาวเหยียดนะครับ ประมาณ1 กิโลได้นะครับ ความยาวของแถวนะครับ จากปากซอยไปถึงวัดเลยนะครับ ก็ถือว่า ไกลไกลพอสมควรนะฮะ อันนี้ขนาดปลายแถวที่ผมถ่ายมาตั้งแต่ แรกๆเนาะนะครับ มาจนถึงตอนแรกอะปลายแถวของผมอยู่ตรงนี้เนาะนะครับ แล้วก็มีคนต่อมาอีกเยอะเลยนะครับนู่นเลย ตรงนี้จะเป็น ท่าเรือเนาะนะครับท่าเรือนะครับท่าเรือภัตตาคาร 2507 นะฮะ เป็นท่าเรือ แล้วก็จะเป็นท่าเรือแบบว่าข้ามฟากนะครับ เป็นเรือข้ามฟากนะครับ มีคนสัญจรไปมาตลอดเนาะนะฮะ แล้วก็ตอนนี้คือวันนี้มันเป็นวันแรกนะครับของ งานวัดโกกากนะครับ งานวัดโกกากก็เลย มีประชาชนมากมายเลยเนาะนะครับ ไม่ว่าจะเป็น พม่าไทยเนาะนะครับ ก็จะไป ทำบุญสร้างกุศลเนาะนะครับ ที่นี่กันเยอะเลยเนาะนะครับ ค่าเรือก็คนละ10 บาทนะฮะค่าเรือ เรือลำนี้นะครับ เพื่อจะไปที่ งานวัดโกกากนะครับ ก็จะเป็นเรือแบบนี้นะครับ ที่จะนำพา ไป นั่งเรือไปทำบุญเนาะนะครับ นั่งไปประมาณ10 กว่านาทีเนาะก็จะถึง นะครับ เดี๋ยวจะพาชมบรรยากาศเนาะนะครับ ตอนที่เรานั่งเรือไปนะครับ ที่วัดโกกากนะครับ ก็นั่งเรือไปประมาณ5 นาทีเนาะนะครับ ประมาณนี้นะครับ ประมาณ5 นาที ก็จะถึงนะครับ ครับเดิน
เดินทางมากันได้นะครับนะมากินอาหารอร่อย มาซื้อของฝากของใช้ถูกๆนะครับนะก่อนกลับก็หลังจากซื้ออาหารทานเรียบร้อยแล้วนะครับก่อนจะกลับก็มากราบนมัสการ นะครับอดีตพระเจ้าอาวาสอีกสักครั้งก็ได้นะครับผมหรือว่าก่อนที่จะไปซื้อของก็กราบอดีตเจ้าอาวาสสักก่อนก็จะได้เป็น เราได้ทำเราได้ขอก็ได้ความสบายใจยังไงก็เรียนเชิญทุกท่านนะครับงานเรายังมีอีกหลายคืน
ตอนนี้เรามาถึงวัดแล้วเนาะ นะครับเรามาถึงวัด แล้วนะครับ กำลังจะ
หลายวันยังแวะเวียนกันมาได้นะครับแวะเวียนมาได้เลย
เดี๋ยวเราจะพาไป ไหว้หลวงพ่อกันก่อนนะครับเนาะหลวงพ่อในโบสถ์นะครับ
นะครับทางคณะกรรมการทางท่านประธาน นะครับโกกปากยินดีต้อนรับนะครับยินดีต้อนรับแล้วก็ยินดีรับใช้ยินดีให้ความสะดวกนะครับกับทุกท่านนะครับนะในการที่จะมาเที่ยวงานประจำปีปิดทองวัดโกกนะครับว่าหลวงพ่อปู่จ๋าหนูนำสตังค์นี้หนูนำปัจจัยนี้มาถวายหลวงพ่อปู่เพื่อจะซื้อที่ดิน นะครับขอให้โดนบันดาลให้หนูมีที่ดินอย่างที่หนูได้มาถวายหลวงพ่อปู่ไว้สาธุสาธุสาธุนะครับ ท่านนี้ก็มีความสุขได้ทำบุญนะครับถวายที่ดินให้กับทางวัดโกกานะครับเขาบอกว่าการถวายที่ดินให้เชิญเลยนะครับพ่อแม่พี่น้องจ๋า นะครับที่ยังไม่ได้ทำบุญที่ดินก็ดียังไม่ได้ทำบุญหลังคาโบสถ์ก็ดีนะครับนั้นเรียนเชิญเลยอยู่ด้านทางท่าน้ำนะครับตรงอะไรที่เที่ยวท่าน้ำประจำสองฝั่งเลย นะครับอย่างไรก็เรียนเชิญทุกท่านทุกจุดทุกสถานี มีความเป็นเจ้าภาพ นะครับ ถ้าซื้อโลงศพหรือว่าซื้อหีบระบบให้กับคนก็มีได้ นะครับที่ล่วงลับไป ก็เรียนเชิญได้อีกนะครับกับการเขียน ต่อชีวิตต่ออายุต่อดวงชะตานะครับ
เราจะไป ทำบุญดอกไม้ธูปเทียนกันก่อนเนาะนะครับ แล้วเดี๋ยวเราจะเข้าไป ไหว้หลวงพ่อในโบสถ์กันนะครับ
นะครับที่เราทำบุญแล้ว แล้วทำอะไร ก็พี่น้องจ๋า แล้วสำคัญที่ว่า เราทำ รู้ว่าเรา จะไม่ออกไปไหน นะครับทุกสิ่งทุกอย่างของปู่นะครับเราตั้งใจนะครับเรามีความตั้งใจต่อตั้งใจให้ท่านรับไว้นะครับให้ท่านรับไว้ยังไงล่ะอย่างต้นกระบาดตาแดงเป็นทางจังหวัดเป็นทางตำบล นะครับหลวงพ่อปู่ก็ต้องรับไว้ว่าขอให้หลวงพ่อปู่ให้หาย นะครับให้โรคเข่าให้โรคแดงหายไปโรคระบาดนี้หายไป นะครับเขาบอกสมัยก่อนนะครับขนาดด้านการแพทย์เรายังไม่ถึงขนาดนี้ นะครับ
ยา ขอให้รวยก็ให้ ที่ได้มาช่วยงานบุญวันนี้นะ ให้โชคดีโชคดีสุขเกษมเป็นดี
ครับขณะนี้ก็เป็นเวลานะครับ 3 ทุ่มแล้วนะครับ
ขอให้มีความรวย
แต่คนหลายๆท่านนะครับสาธุชนจะบุญบางคนก็เดินทางมาถึงนะครับ
20 บาทลูกนะ สองคนเรือ
เราจะไปไหว้หลวงปู่ในโบสถ์กันนะครับ
นะครับผู้สูงอายุขอขอบคุณทางที่เจ้าภาพนะครับในที่ฝั่งทางเรือทางเรือนะครับให้ความร่วมมือกับเจ้าหน้าที่ด้วย นะครับผมเขาจำกัดกี่คนก็ต้องเท่านั้นนะครับเราต้องให้ความร่วมมือ นะครับอย่าไปรีบนะครับ ด้วยแล้วก็ ที่ทางเจ้าด้วยร่วมกันดูแลความปลอดภัย นะครับไม่ทราบว่าด้านนอกนะครับเขาถึงกันหรือยัง นะครับมีอะไรหรือยัง นะครับ เรื่องของการที่นะครับเรา นะครับขอความ ขอให้ทุกท่านนะครับระวังสิ่งของมีค่าของตัวเองด้วย นะครับไม่ว่าจะเป็นกระเป๋าสตางค์ ทุกท่านที่เป็นเรื่องดูแลตัวเองนะครับ ระวังของมีค่าให้ระวังกระเป๋าตัวเอง นะครับแล้วก็ ทางตัวเอง ของเรา นะครับ มาปีนี้ก็ร่วมกันก็เป็นที่สี่ นะครับขอ
นะครับว่ามีอะไรขายบ้างเนาะเขาบอกว่าเป็นพันกว่าร้านเลยนะครับที่มา ขายอยู่ตรงนี้นะฮะ แล้วก็วันนี้เป็นคืนแรกด้วยนะครับแล้วก็คนก็เยอะมากนะครับแล้ว เมื่อกี้ผม ขึ้นจากเรือมาเนาะนั่งเรือมานะครับ คนเยอะมากนะครับต่อคิวยาวเหยียดเลยนะครับแล้วก็ดูนะครับว่าแรงศรัทธาของหลวงพ่อปู่วัดโกกากนะครับว่าศรัทธามากแค่ไหนนะครับ คนเยอะมาก เข้าไปได้ไหมเนี่ย ขนมรองเท้าด้วย เนี่ยอยากกินปลาหมึกอันเนี้ย แต่ว่ามันน้อยเหลือเกิน น่ากินมากครับปลาหมึกดูนะครับนี่ องค์ออโต้บุ๊ก น่าทานมาก 100 บาทนะครับโอ้โห ไม่แพงครับน่ากินมาก อันนี้เป็นน้ำเลมอนนะครับ คนเยอะมากนะครับงานวันแรกของ ปิดทองหลวงพ่อปู่วัดโกกากเนาะนะครับงานประจำปี นะครับคนเยอะนะครับไม่รู้จะเดินไปทางไหนนะครับเดินไปก็มี คนนี่เยอะมากเลยวันนี้คืนแรกด้วยครับคืนแรกของงานด้วยนะครับ และอีกอย่างวันนี้มันเป็นช่วงวันหยุดของ ผู้ที่เป็นพนักงานโรงงาน บริษัทห้างร้านต่างๆเนาะนะครับยังไม่เปิด ทำการนะครับวันนี้เลยคนเลยเยอะมากนะครับไม่ว่าจะเป็น ชาวพม่าชาวไทยเนาะนะครับคนเยอะมากนะครับ แต่พอเดินเข้ามาข้างในเนี่ยมันก็ไม่ค่อย มีคนเท่าไหร่แต่มันเป็นโซนๆไปเนาะที่มีคนเยอะนะครับ
รอบนี้ยังทันจะคอยครับมีบัตรมีตั๋วแล้วขอเรียนเชิญครับรอบนี้พร้อมแล้วพี่เอสตาร์ทเครื่องเลยแล้วเพื่อเป็นการไม่เสียเวลา ใครดูไม่ทันรอดูรอบหน้าเลยฮะอย่ามัวเอ๊ะเกรงใจฮะ ทางการแขนต่อยอกยกมือไหว้ไปห้างกับขี่ท้ายเหยียบภายในมือยืนข้างแล้วกับขี่ครับมีบัตรแล้วขึ้นเลยมีบัตรแล้วขึ้นเลย หรือว่าจะเล่นด้านนี้ฮะมาแล้วของเล่นมาใหม่เพิ่งนำเข้ามาเลยลองดูลองดู มาโยนด้วยกันเสือด้วยกันตรงนี้ก่อนเร็ว เชิญมาแล้ว พอไหวว่องไว ยังไงยังไง เจอคุณชอบ เดี๋ยวมงไทยบายฮะซื้อบัตรซื้อตั๋วแล้วก้ามาเลยนะคนละ40 บาทเท่านั้นฮะไปขี่กันยังไงแล้วหรือว่าจะเล่นด้านนี้แล้ว ตักใบก็ไม่หลุด เล่นไหมฮะเล่นไหมดูไหมดูไหม เล่นไหมเล่นไหม40 บาทขึ้นเลย40 บาทขึ้นเลย พี่แอล บอกปากตาตั้งในการผมด้วยเดี๋ยวดูนะครับ เอาไปเจอขึ้นเลยครับคาราเบียนก็ว่างแล้วด้านหน้านะฮะ มาเลยครับสะบัดขึ้นได้เลยหน้าสนามนะครับ คาราเบียนสีแดงครับเดินไปเลยนะสะบัดที่โต๊ะด้านหน้าเลยนะครับสายมือนี้ฮะ มีโต๊ะจำหน่ายบัตรจำหน่ายตั๋วอยู่นะครับด้านหน้า มาเลยนะเดินตามมาเลยนะครับ